สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรดาอารันค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวอังคณา จันทคามค่ะ
วันนี้เราจะพามาทัวร์ที่วัดพระเจ้าใหญ่ผือบางกันนะคะ
พระเจ้าใหญ่ผือบาง วัดคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่ วัดพระเจ้าใหญ่ผือบาง มีขนาดตักกว้าง 5 ศอก สูง 7 ศอก ประดิษฐานอยู่ที่วัดบูรณสิทธิ์ บ้านหนองล้านย่า ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
ขอเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงค่ะ พ.ศ. 2420 ชาวบ้านซึ่งมีอาชีพเป็นพรานป่า ได้พบพระพุทธรูปนั่งประดิษฐานอยู่บนแท่งอิฐที่ผุพังในป่าทึบ ลักษณะขององค์มีขนาดใหญ่ เศียรหัก พระนาสิกขาดหายไป ส่วนพระกรรณมีเหลืออยู่ข้างเดียว และพระกรข้างหนึ่งหัก ตามสภาพของพุทธรูปจะเห็นถึงความเก่าแก่ขาดการดูแล เพราะอยู่ท่ามกลางป่าทึบ มาวัดพระเจ้าใหญ่แล้วก็ต้องมาไหว้พระกันนะคะ ที่นี่อากาศเย็นสบายดีมากค่ะ แถมสงบด้วย แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็จะครึกครื้นหน่อยนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วก็มาให้อาหารปลานะคะ เดินออกห่างมานิดหน่อยก็จะเจอคลองอยู่แถวนี้ค่ะ เราก็จะมาเดินกดเอาอาหารปลากันค่ะ โอ้ลืมบอกค่ะ อย่าลืมเตรียมเหรียญ10มาด้วยนะคะ เอามาหยอดตู้อาหารปลาค่ะ พอได้อาหารปลาแล้วก็แวะถ่ายรูปนิดหน่อยค่ะ ปลาของวัดค่อนข้างจะตัวใหญ่มากเลยค่ะ ทุกตัวดูอ้วนหมดเลยนะคะ มีบางช็อตที่น้องปลากระโดดขึ้นมาด้วยค่ะ แต่ว่าก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แดดร้อนนิดนึงค่ะ ดูจากภาพแล้วนะคะ ปลาเขาเยอะจริงๆค่ะ เราเดินมาก็จะมีศาลากลางน้ำเล็กๆนะคะ ที่ให้เราพอยืนเป็นร่มเงาได้ค่ะ ดูจากภาพจากคลิปแล้วนะคะ ค่อนข้างจะเบลอเลยค่ะ น้องปลาเยอะมากๆ มีจังหวะตัวหนึ่งกระโดดมาด้วยค่ะ ส่วนนี้คืออยากรับปลาวัดกลับบ้านค่ะ ตัวใหญ่มากเอาไปแกงค่ะ บาบาบา <laughs> วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ กลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ